โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOTO ART ครับผมวันนี้ผม พาทุกท่านมาที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตเป็นการมาสนามครั้งแรกของผมเหมือนกัน วันนี้ก็จะมาฝึกทักษะในสนามนะครับ สนามแก่งกระจานเซอร์กิต เดี๋ยวเราจะไปพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในสนามนะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนี่ดู เดี๋ยวไปดูกันว่า วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเพื่อเพื่อใครจะเป็นมือใหม่แล้วอยากมาไงว่า เออมาแล้วต้องทำตัวอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเราผมไปพาไปชมเลยว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างเนาะโอเค นี่ครับข้างหน้าของเราตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อรุ่นที่เขาจะทยอยปล่อยตัวนะข้างหน้าตรงนี้เป็นรุ่นสามร้อยซีซีนะครับผม เขาจะแบ่งเป็นรุ่นรุ่นไปสามร้อย ห้าร้อยแล้วก็ตัวพันนะครับแล้วก็รุ่นผู้หญิง lady นะครับผมเขาจะไม่ปล่อยพร้อมกันทีเดียวแบบขะรุ่นไปนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นรุ่นสามร้อย ส่วนข้างหน้างานตรงนี้จะเป็นอ่าบูธนะบูธจัดกิจกรรมต่างๆ อ่านี่ เดี๋ยวผมจะพาไล่ไปดู ตาม pit ต่างๆอ่ะเดี๋ยวให้ดู pit ก่อน วันนี้ pit ค่อนข้างเยอะมากอันนี้ก็คือ มันมีเลขบอก ดูอ๋อนี่ pit หมายเลขหกนี่นะนี่ยาวไปถึงนู่นเลยเห็นปะ เออ มาเดี๋ยวเราพาดูรถในแต่ละ pit ก่อนว่าวันนี้มีรถอะไรมาบ้างนะเริ่มจาก pit แรกนะนี่ แซด เอ็กซ์ สิบ ครับ อาร์ วัน Carbon นี่สีเขียวจี๊ดมากคันนี้ แล้วก็จะมีฮายาบุสะอยู่สองคันนะสองคันนี้เป็นรถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ มาเชลรถนำลายครับบวนครับผมเออ โอเคโอเค เดี๋ยวเราไล่ถ่ายไปเลยดีกว่า นี่ นี่ก็คือ ครูของกลุ่มผม
สวัสดีครับ
พี่
เป็น instructor งานที่นี่
โอเค Fast Track คืออะไรพี่
Fast Track มันคือกิจกรรมที่พา user นะครับ มาขับขี่ในสนามนะครับ จะได้รู้ว่าเอ้ยการขับขี่ในสนามเป็นยังไง แล้วก็เพิ่มทักษะกับคนที่มีทักษะแล้ว แล้วก็ พยายามที่จะต่อยอดขึ้นไปนะครับผม
คือเอาง่ายๆคือมือใหม่มาได้มันไม่จำเป็นต้องมีทักษะมาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
อย่างผมมาผมโคตรกลัวเลยแบบโอ้ยมาเจอคนที่เก่งกว่าอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเรามีทีมอ่าครูฝึกคอยแนะนำคอยดูแล
มัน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 ไม่ใช่กิจกรรมที่มาแข่งกันเนาะ
นะครับ ใช่ถูกต้องครับ มันมันเป็นกิจกรรมที่มาเพิ่มทักษะในการขับขี่มากกว่า
อืม
ครับ ใครมีเวลาก็อยากให้มา
อ๋อครับผมครับ ครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไล่ชมแต่ละ pit lane ไปดีกว่านี่ ซูซูกิก็มาครับผม ซูซูกิ แซด เอ็กซ์ สิบ แต่ผมจะไม่เดินลงไปเยอะนะเพราะว่า รถค่อนข้างเยอะวันนี้ผมจะไล่ไล่ถ่ายไปเนี้ย ซี บี อาร์ พัน แซด เอ็กซ์ หก ครับผมนี่และนี่ก็คือ pit lane ของผมเองครับผม เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าเออ pit ช่องที่อยู่ของผม เอส พัน ครับมากับเพื่อน แซด เก้าร้อย นี่ คันนี้ก็เป็น R อาร์ วัน สีม่วงนะครับผมนี่กับ สีขาวนี่ ครับโทษนะครับอันนี้มาครั้งแรกป่ะครับ
ไม่ค่ะ
อ๋ออันนี้ผมเคยเห็นในเฟซอยู่นะคันเนี้ย เห็นไปสนามช้างบ่อยใช่ไหม
ค่ะ ไปรายการแพ็กชีทค่ะฝึกทักษะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้ลงแข่ง
อ๋อครับผมนี่คันนี้เคยติดตามอยู่ในเฟซพักหนึ่งนี่เห็นสนามช้างบ่อยโอเคครับไปต่อไปคันนี้เป็น เอส พันครับผมปีใหม่นะ มีชาวต่างชาติมาขับคันนี้อ๋อยังเฟี้ยวยังเฟี้ยวแต่เราจะไม่ เราจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับผม เพราะว่า รถค่อนข้างเยอะเลยกว่าจะไปถึงนู่นอีกแล้วนี่ นี่ก็มี cbr หกร้อย กับ cbr พันนะครับผม อันนี้มาครั้งแรกเหรอพี่
ครับผมใช่ครับ
มา มาครั้งแรกเหรอครับ
อ๋อครับครับครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่มาครั้งแรกเหมือนกันเลยผมก็มาครั้งแรก นี่นี่คือรุ่นสามร้อยที่ลงไปเมื่อกี้นะเออนี่ จะเห็นได้ว่ารถแต่ละพินนะเขาเตรียมมาพร้อมแล้วทั้งผ้าวอร์มยางทั้งแบบโอ้โหอะไรจัดเต็มมาก คือ อ่านี่ คันนี้ cbr พันกับ Suzuki ครับผม อันนี้มาครั้งแรกป่ะพี่
อะไรนะครับ
มาครั้งแรกหรือว่าเคยมาแล้วที่เนี่ย
เอ่อมาตั้งแต่รุ่นแรก ๆ เลย
อ๋อโอ้โหแสดงว่ามีประสบการณ์เลยคันเนี้ยโอ้ผมต้องขับตามคันนี้แล้วแหละถ้างั้นอ่ะคันนี้เคยเห็นใน Facebook อยู่ในคันเนี้ยเหมือนเป็นเหมือนเป็นเพื่อนในเฟซด้วยมั้งคันเนี้ยไม่แน่ใจนี่
ช่องมีช่อง YouTube อาร์ตซุปหน่อไม้ครับ อาร์ตซุปไม้ครับ
อ๋อ
มีช่อง YouTube ไหมครับ
อ๋อไหนไหนฮะ
เอ่อเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อนี่เฮ้ยชื่อเหมือนผมเลยอ่ะอาร์ตเหมือนกันอ่ะ อาร์ตซูเปอร์ไบค์นี่
คนชื่ออาร์ตส่วนมากหน้าตาดีครับ
โอ้ผมก็ว่างั้นแหละครับ อันนี้ก็มาด้วยกันหลายครั้งแล้วอ๋อ โอเคครับไปกันต่อครับนี่บูธต่อไปเป็นหกห้าศูนย์ครับผมสีแดงกับสีเทาครับผม โอ้ยคันนี้นี่บูธนี้นี่จัดเต็มมากเลยมีทั้ง พื้นอะไรเขาเรียกว่าอะไรผ้ารองรถครับแล้วก็ ผ้าวอร์มยาง สีสดมากคันนี้ นี่มาจากไหนกันพี่
หัวหินครับ
หัวหินเหรอ
ใช่
นี่จะเป็นไอ้ทีมแข่งเลยไหมเนี่ย
นิดนึงครับ ยังยังไม่ถึงอาชีพ
อ๋อ อ๋อ
สมัครเล่นอยู่
อันนี้พี่ขับเองเลยป่ะคันนี้โอ้โห อ๋อ สวยมากเลยอะและสติกเกอร์มา โอ้โหสวยจริงสวยจริงซับสติกเกอร์มา เบอร์หกเก้าด้วยหกเก้ากับเบอร์สิบเก้านะครับผม อ่าแล้วก็มี อาร์ ซิก มาหนึ่งคันนะครับผมนี่ น่าจะมาคนเดียวแล้วก็มี แซด เอ็กซ์ หก มา ก็น่าจะมาคันเดียวอีกคันนี้น่าจะไม่มีเพื่อนมาแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูมาละมาละนี่รุ่นสามร้อยเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับผม โอ้โหขนาดสามร้อยซีซียัง จัดเต็มขนาดนี้เนาะโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะผมจะตามไปทันเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยมาเรายังอยู่อีกไกลนะเรายังอยู่ที่ครึ่งทางอยู่เลย นี่มา ผิดนี้เป็นแนวสีเหลืองครับผมฮายาบุสะนี่ นี่มากับแก๊งฮายาบุสะครับผมนี่ ยังเฟี้ยว อันนี้มาจากไหนกันนะพี่
มาจากกรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพใกล้ๆผมมาจากตากเลยอะ
ใกล้ๆเองครับโอ้ แล้วคนไทยมาจากไหนตาก
ตาก
เยี่ยม
ฮะ
วัดเที่ยวนี้รู้ว่าแก๊งทางเหนือมาตากอ๋อ
อ๋อ
มากี่ลำครับ
หกครับ
เอาไว้ถ้าพี่ขึ้นไปทางเหนือบ่อยๆเจอฮายาก็ผมฮายาทักทายมั้ง
อ๋อ ฮะ
นี่อยู่ใต้ดินครับผม
อ๋อเอาพี่อุตรดิตถ์เหรอ
แต่ว่ามาอยู่กรุงเทพครับผม
อ๋อ มาครั้งแรกป่ะพี่
มาครั้งที่สองครับ
อ๋อโอ้ยแสดงว่ารู้ลายอะไรแล้ว
เอ้าไปเหรอลุงเก้าร้อยอ่ะ
โอเคครับไปกันต่อโอ้ บูธต่อไปก็เป็นของฮายาบุสะเหมือนกันสีม่วงนะผม อ่าแต่นี้คนขับไม่อยู่ครับผมล็อกนี้ว่างฮะ อ่า โอ้ยนี่ซุ้มนี้ครับพาบักมาด้วยฮะเป็น แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ครับผม มีน้องหมามาด้วยนะฮะ อันนี้ล็อกว่างอยู่ฮะล็อกว่าง นี่ก็ล็อกว่าง แล้วก็มีหกห้าศูนย์กับ นินจาสี่ร้อยมาผม มาจากไหนกันนะพี่ นนทบุรีนนทบุรี อ๋อ มาครั้งแรกป่ะครับ อ๋อมาบ่อยแล้ว มาบ่อยแล้ว เสียงในสนามก็จะลั่นๆหน่อยนะฮะ นี่ชาวต่างชาติก็มาเหมือนกัน เป็นดูคาติ ชาวชาวต่างชาติก็มาเยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไป เห็นประมาณหกเจ็ดคนแล้วสำหรับชาวต่างชาตินะนี่ ครับ อาซิกมานะครับผม กำลังใส่ชุดแล้วเพราะว่า จบจากรุ่นสามร้อยก็จะเป็นรุ่นหกร้อยนะผมเขาก็เตรียมใส่ชุดกันแล้ว นี่แล้วก็มี อาร์ วัน อีกหนึ่งคันนะผมคันนี้ อาร์ วัน อาร์ วัน อาร์ วัน ก็มีสายวิบากมาหนึ่งคันนะฮะนี่ ต่อไปก็เป็น แซด เอ็กซ์ สิบ ล้อเขียว อ๋อเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวแล้วก็มี Triumph ก็มานะผม Triumph แล้วก็ cbr600 นะผม แล้วก็มี เอ่อ อาร์ สิบห้า มาอีกหนึ่งคันอ่า ซุ้มต่อไปก็เป็นหกห้าศูนย์นะผมแล้วก็ ซี บี พันมานะผมนี่ กับ เอ่อ ซี บี อาร์ พัน อ่าใช่ ซุ้มหลังก็จะเป็นนี่ คาร์ดหกร้อยสองคันนะครับผมนี่ ไปเดี๋ยวเราไปชมข้างหลังกันดีกว่า มันมีข้างหลังอีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะเดินย้อนกลับไป ในสนามก็จะลั่นๆหน่อยนะฮะ ผมพาไปชมบรรยากาศข้างสนามก่อนดีกว่าเนาะ พาไปชมบรรยากาศข้างสนามแล้วกัน มาละมาละ ท่อลั่นทุกคันนะในสนาม โอ้โหระเบิดท่อ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราพาไปชมข้างหลังอีกนิดนึงเนาะ ก็อย่างที่บอกนะกิจกรรมนี้คือมือใหม่มาได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นนักแข่งมาเพราะว่า อย่างที่เขาบอกไปต้นคลิปนะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมฝึกฝนนะครับผม ฝึกฝนเพิ่มทักษะไม่ได้มาแข่งกันถามว่ามีนักแข่งมาไหมมี มีคนที่เขาเป็นนักแข่งก็มีนะ แต่ว่า เราก็ไม่ต้องกลัวหรอกเราก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายหรอกถึงเขาจะเป็นนักแข่งเราจะเป็นมือใหม่เรา เราขับ มันอยู่ที่ความคิดของเราอะ เขาเป็นนักแข่งเราจะไปแข่งกับเขาทำไมนะเราก็แค่มาฝึกทักษะของเราไปเราไม่ต้องไปแข่งกับใครอะเนาะเออประมาณเนี้ย
จาก ดี ไอ ดี ประกาศผลตอนบ่ายสามค่ะนี่คือกิจกรรมพิเศษจาก ดี ไอ ดี นะจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาชม pit ข้างหลังดีกว่าเป็น
รอบนี้ห้าร้อยเออรอบนี้หกร้อย
ไทรอัมอีกแล้วครับ pit ข้างหลัง pit ข้างหลังจะสั้นกว่าข้างหน้านะนี่ ไทรอัม แล้วก็มี ดูคาติครับผมกับ อาร์ วัน มาอ่า ดูคาติกับ อาร์ วัน มาพร้อมกับผ้าวอร์มยาง เนี่ยไทรอัมแล้วก็ วี โฟร์ ครับผม อย่างหนึ่งที่ผมมาครั้งแรกผมสังเกตได้ว่า เขาจะสตาร์ทรถใน pit อ่ะอ่าสตาร์ทแล้วก็เบิ้ลเครื่องกันใน pit อ่ะเพื่อเป็นการวอร์มเครื่องยนต์นะ ก่อนออกไปขับจริงผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าเขาทำกันเป็นเรื่องปกติเลยเห็นไหม เบิ้ลกันนะเบิ้ลกันในอ่าใน ในในซุ้มของตัวเองอะเออประมาณเนี้ย เนี่ยเออ อันนี้คืออันนี้คือเรื่องปกติที่เขาทำในนี้นะเออเดี๋ยวมาดูรถกันต่อดีกว่า เอส พันนะฮะ วี โฟร์ นะฮะผม เอส พันก็ Single R แล้วก็มีฉลามแล้วก็โลมาอยู่ข้างหลังแล้วก็เริ่มทยอยทยอยมากันเรื่อยๆนะครับผมนี่มีอยู่บนรถยังไม่ได้เอารถลงก็มีนะนี่เดินเดินจนเดินจนร้อนอ่ะเออนี่นี่รุ่นอะไรอ่ะ เอ็ม ที สิบ นะ เอ็ม ที สิบ ก็มาคันนี้อ่าข้างหน้าก็เป็นอ่าเทพสามตากับ อาร์ วัน นะผม
ประมาณนี้ประมาณนี้
นี่อยู่บนรถอยู่น่าจะเพิ่งมาถึงเดี๋ยวก็น่าจะไปเอาลงนั่นแหละก็จะประมาณนี้ข้างหน้าตรงนั้นก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าตึกอำนวยการเนาะแบบคนจัดกิจกรรมเขาอยู่ตรงนั้นไปมีอะไรก็ไปศึกษาได้ตรงนั้นมีอะไรก็ไปปรึกษาได้ตรงนั้นเนาะก็จะประมาณนี้สำหรับบรรยากาศในสนามของแก่งกระจานเซอร์กิตนะครับผมนี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลย
รอบแรกแล้วก็เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวก็ต่อไปจะเป็นการขับขี่เดี๋ยวผมจะเหมือนเดิมติดกล้อง GoPro ไว้ที่หมวกนะครับผมนี่ก็จะเริ่มเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วเดี๋ยวเอาเป็นเท่านี้แล้วกันเนาะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเตรียมรุ่นต่อไปแล้วเป็นรุ่นหกร้อยซีซีนะครับผม
เวลาเราเวลาเรา
เพราะว่ารุ่นสามร้อยที่ถ่ายไปเมื่อกี้ที่ขับไปเมื่อกี้เริ่มหมดแล้วต่อไปก็จะเป็นรุ่นหกร้อยซีซีแล้วผมโอเคเนาะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพาชมบรรยากาศในสนามกันต่อครับผมเดี๋ยวก็จะไปทำการขับขี่มาให้ชมว่าเป็นยังไงสำหรับการมาสนามครั้งแรกครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันแล้วติดตามกันด้วยครับอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยโอเคโอเคประมาณนี้เนี่ยถ่ายเยอะแล้วร้อนร้อนร้อน
หมอบนี่มันแทบจะเป็นมันจะสิงเป็นในรถอยู่แล้วนะครับ จะสิงร่างเข้าไปในรถอยู่แล้วนะครับ ก็คือเข่าหนีบถังศอกต่อเข่าศอกก็หนีบถังเหมือนกัน มือแน่นอนว่ามันต้องงอนิดนึงนะข้อศอกไม่มีใคร